เอาละสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับพวกผมเอ็มเหมือนเดิมนะครับห่างหายจากสล็อตไปนานนะฮะ แล้วเราก็ได้ข่าววงในมานะครับว่า Big Bass Bonanza เกมโปรดของผมอะ มันเหมือนอัพ patch ใหม่นะ เรียกง่ายว่าอัปเดตใหม่นะ หน้าตามันผมจำไม่ได้แล้วว่าหน้าตาเปิดเป็นอย่างนี้เพราะผมไม่ได้เข้าสล็อตมานานมาก แต่ว่าเกมนี้เป็นเกมที่ผมแนะนำ ทุกคนเลยก็ว่าได้นะเกมเนี้ย เพราะว่ามันเข้า มันเข้าเร็วนะครับ มันเข้าแบบว่าฟรีเกมเร็วมาก เราจะลอง กดที่หนึ่งร้อยหมุนก่อนแล้วกัน โอ้ เมื่อกี้เกือบเรียงปลาปลาคายตัวแบบ กล่องปลานะเมื่อกี้เกือบเกือบละ อ้าวโอเคเนี่ยเข้าแล้ว หมุนไปกี่รอบเอง ยังไม่ถึง ยังไม่ถึงห้าสิบหมุนนะฮะ เข้า scatter ไปแล้ว แต่ว่ามาลองดูกันดีกว่าว่า มันให้เราเข้าเร็วขนาดนี้มันจะแจกเราหรือเปล่า ก็เกมนี้ผมจะอธิบายกติกาง่ายๆครับ ก็คือถ้าเข้าฟรีเกมนะฮะ เราจะต้องหาตัวที่เป็นนักตกปลานะ ไอ้หนุ่มยอดนักตกนะฮะ สะสมให้ครบสี่ตัวนะครับ ถึงจะเข้าเฟสสองก็คือคูณคูณสองนะครับ ไม่ใช่ว่าสามตัวนะ สี่ตัวนะครับ ถึงจะเข้า คูณสองนะครับ แต่ว่ามันจะได้รอบหมุนเพิ่มด้วยสิบรอบนะฮะ ไม่ต้องกลัวว่าแบบเออมันเหลือรอบหมุนแค่นิดเดียวแล้วจะคูณสองจะคุ้มไหมไม่ใช่นะครับ มันจะหมุนใหม่นะ เหมือนแบบหมุนใหม่เลยแต่เป็นคูณสองอ่ะ แล้วก็กติกาการจ่ายก็ คล้ายๆเกมอื่นครับ เรียงสามแถวขึ้นไปนะฮะ แต่ติดติดกันอะนะ มันไม่ใช่เกมแบบแนว เมกะเวย์ นะครับ ที่ว่าอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับ ขอแค่แบบตัวเหมือนกันอะไรเงี้ย ไม่ใช่นะ โอเค เราหมุนไปแล้วมาสามสิบหมุนนะฮะ เข้าฟรีเกมไปแล้วรอบนึง แต่ว่า เรียกว่ากลับมาเท่าทุนดีกว่า เกมนี้ผมจะลองหมุนยาวๆดู เอาเข้าอีกแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวตอนนี้เข้าสี่ โอเค เข้าสี่ตัวเป็นสิบห้า free spin นะฮะ ผมก็จำอะไรไม่ค่อยได้แล้วแหละ เพราะไม่ได้เข้ามาเล่นนานนะฮะ สล็อต เข้าสี่ตัวนะฮะ ก็สิบห้าหมุน ก็ ลองดูแล้วกันนะว่ามันจะ จ่ายเราตั้งแต่หมุนแรกๆไหม นี่ก็ผ่านไป สี่หมุนแล้วนะฮะ ไม่มีโผล่มาสักตัว อ่ะ หายไปแล้วห้าหมุน เออนะ เออกลับมาเท่ากับได้ scatter สามตัวนะฮะ อืม ถ้าจ่ายนะเมื่อกี้ อ่า อันนี้คนโผล่มาหรือไม่มีปลาโผล่มานะ ได้มาหนึ่งร้อยบาทนะฮะ ก็คือปลาถ้าแบบไม่เรียงสามแถวขึ้น ก็จะไม่มีสิทธิ์ได้นะครับ คือถ้าจะมีสิทธิ์ได้ปลาแบบแถวอื่นนะก็คือแบบว่าต้องเป็นอย่างเงี้ย ต้องคือแบบต้องมีคนโผล่มาด้วยนะฮะ มันถึงจะแบบเก็บปลามาให้เรานะ แล้วก็ปลายิ่งตัวใหญ่มันยิ่งจ่ายแพงนะฮะ โอเค เหมือนตัวใหญ่ตัวนี้ตัวนี้มันจ่ายสี่พันอะ โอเค อันนี้ได้มาสามพัน กลายเป็น เจ็ดพันหนึ่งนะครับ แล้วเราต้องการคนอีกหนึ่งคนนะ เพื่อที่จะเข้าเฟสสองก็คือคูณสองนะฮะ ออกไหม ไม่ออกนะครับ อันนี้แมลงปอนะครับ ปอปลาคายนะเรียงสี่นะ โอเค อันนี้ก็ถือว่า กำไร สองพัน นะฮะ หมุน หนึ่งร้อย หมุนนะตอนนี้ เหลือยี่สิบหมุนนะฮะ ก็จะหมุนไปเรื่อยๆแล้วกันดูว่ามันจะให้กำไรเราเท่าไหร่นะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกนะครับ ถ้าใครสนใจ เอ้ย ถ้าใครสะดวกแบบกดเองอ่ะ ก็กดเองได้นะ แต่ผมแบบกดอันนี้ดีกว่าให้มันหมุนให้ จะได้นับง่ายๆนะ อันนี้เป็น สองร้อย หมุนนะครับ ก็เมื่อกี้เรา หนึ่งร้อย หมุนเข้า scatter สองรอบใช่ไหม โอเค อันนี้อีกหนึ่งร้อย ดูว่ามันจะจ่ายไหม อ่าโอเคจ่ายอยู่มา scatter มาเข้าละสิบรอบมา อันนี้หนึ่งร้อยหมุนจ่ายมาแล้วหนึ่งรอบนะ อ่า ไม่มีเลยว่ะ ไม่โผล่มาเลยเหลือห้ารอบ อ่าสี่รอบนี่คือต้องโผล่มาทุกรอบนะเราถึงจะแบบอันนี้ แล้วปลาแบบตัว ตัวกระจิ๊ดเดียวอ่ะ โอ้โห อ่า เออเหลืออีกสองรอบดูว่าคนมันจะโผล่มาไหม ถ้าปลาจ่ายน้อยมากเลย ปลาโผล่มาตัวเล็กๆ เออ ต้องตัวใหญ่ๆอย่างนี้ ได้มาหกพันนะฮะ เหลือหมุนอีกหนึ่งรอบ มาไหม ไม่มาว่ะ ไม่คูณสองสักทีนะ ตอนนี้ยังไม่ ยังไม่ได้กลับไปเท่าทุนเลย ตอนนี้ยังขาดทุนอยู่ โอเค เราก็จะไปเรื่อยๆนะ เอาให้หมดสองร้อยหมุนนี้ก่อนแล้วกัน หรือว่าอัพแพทใหม่แล้วมันเข้ายากกว่าเดิมวะ มันเข้า scatter ง่ายเหมือนเดิมนะ แต่มันจ่ายเหมือนมันจ่ายคนยากกว่าเดิมอะ โอเคหมดไปแล้วสองร้อยหมุนนะครับ ผมจะลองเพิ่ม bet นะฮะผมเป็น สี่ร้อยบาทมาอีกหนึ่งร้อยหมุน ลองแบบยัดดูว่ามันจะจ่ายไหมถ้ายัดไป โอ้ เข้าอีกแล้วว่ะ เนี่ยมันเข้าเร็วอย่างเงี้ย แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันจะจ่ายไหมอ่ะ เดี๋ยวต้องไปติ๊กที่คนว่ะ ไม่รู้นะว่าใครมีสูตรอะไรยังไงบ้าง เอ้ย อันนี้เข้า เท่าไหร่ เฮ้ย มี แปดพัน จ่าย มีตัว แปดพัน ด้วย เออ อันเนี้ยคุ้ม อันเนี้ยได้มา หมื่นห้าพัน ป่ะ เออ มันต้องจ่ายอย่างนี้ แต่ผมอยากแบบ ความฝันในชีวิตเลย แบบจ่ายปลาทั้งหน้า แต่น่าจะยากอะ เราได้เมกะวินมานะฮะ หมื่นห้าหกร้อย นะ ถ้าบวกกับ เอ้ย คนออก อู้ คนออกสองอัน โอเค ได้มาอีก สี่พัน นะครับผม หมื่นเก้า นะ โอ้ มีตัว สองหมื่น เมื่อกี้ ถ้ามีคนออกมานะเมื่อกี้ เหลืออีกสี่รอบ มา ตัว สองหมื่น แล้วคนแม่งไม่ชอบออกเลยวะ เพราะ เพราะมีปลาตัวแพงคนแม่งไม่ชอบออกมาเลยนะจริง ผมยังไม่เคยได้แบบปลาตัวแพงสุดแล้วคนออกมาเลย โอ้ยนี่ปลาหกพัน คนสองคนด้วย โอ้ เฮ้ยเดี๋ยว หมื่นหกสองรอบอย่างนั้นอ่ะ <coughs> เออ โทษทีนะเมื่อกี้แบบ โอ้ย เจ็บคอเลยว่ะ โอ้ย หรือผมจะโดนไข้แดกวะเนี่ย โอ้ ช่วงนี้แม่งก็ยิ่งหวั่นๆอยู่นะเอ้ยได้มาอีกสาม โอ้โหเมื่อกี้มัวแต่บ่นไม่ได้ดูเลยระเบิดมา จ่ายมาสามตัวขอตัวแพงได้ไหม ก็ได้อยู่มั้ง เพราะว่าได้มาห้าหมื่นแล้วนะ ห้าหมื่นสามแล้วนะ big win แล้วเมื่อกี้ก็หมดไอด้วยไม่ได้ดู จ่ายตัวไหนไปวะ เออเนี่ยเพราะผมนึกว่าเราเข้าเฟสสองแล้วเมื่อกี้เนี่ยเราเริ่มเข้าเฟสสองแล้วนะ ถ้าได้มาก็จะคูณสองไปนะครับผมตอนนี้เราได้มาแล้วห้าหมื่นเก้านะ แต่ว่าห้าหมื่นเก้าแล้วเรามี ในเครดิตเหลือสามหมื่นสี่นะบวกไปก็ โอ้โหนี่แหละคูณสอง ที่ผมบอกนะฮะ เรียบร้อย ได้มาเป็น เจ็ดพันสองร้อย นะฮะ บวกมากลายเป็นเอ่อหกหมื่นเจ็ดพัน นะฮะเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปตอนมันหมดแล้วกันนะ ขอถึงคูณสามไหมถึงคูณสามไหม เหลืออีกสามรอบอ่ะสามหมุนสามหมุน เออ หมื่นสองคูณสองไปสองหมื่นสี่มาอีกนอนอ จัดไปสวยๆว่ะ สวยๆว่ะ สวยว่ะ อัพแพดใหม่แต่ว่าผมว่ามันยังโอเคอยู่นะ อาจจะต้องยื้อเยอะกว่าเดิมนิดนึงนะ เหมือนตกปลาแหละยื้อกันไปยื้อกันมา ยื้อจนกว่ามันจะยอมจ่ายนะ โอเคเรามาคูณสามนะครับตอนนี้เอ้ยเดี๋ยว รางวัลรวมผมเก้าหมื่นแล้วดิ คูณสามอะผมขอแบบตัวดีๆแล้วแบบ ออกมาสักตัวหนึ่งอะคนอะ เหลือหกรอบ อืมตัวสองหมื่นถ้าออกมานะเมื่อกี้ ออก คนมาแต่ปลาไม่มา อ่าแม่งไม่จ่ายเลยว่ะ เข้าเฟสสามนี่ยากมากเลยนะที่ผมเล่นมาเนี่ยแบบผมยังไม่เคยถึงคูณสามเลย อันนี้คูณสามครั้งแรก จ่ายเอออย่างนี้ ไป แปดพันสี่ คูณสามไป สองหมื่นห้าพัน มาอีกครับผม แตกแสนนะฮะโบนัสเรา scatter ของเรานะครับเพียงแค่ สิบหมุนนะฮะ ผมจะพูดสิบหมุนก็ไม่ได้ดิเราหมุนมา สามร้อยหมุนนะสามร้อยหมุน สามร้อยหมุนนะครับประมาณสามร้อยหมุนเราแตกมาแสนกว่าบาทนะ เออ ยอดนักตกก็ยังเป็นยอดนักตกวะ ก็ยังได้อยู่ เอาแผ่นใหม่ก็ยังได้อยู่ ก็ยังเข้า scatter เร็วเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าอาจจะบั่นทอนกำลังใจกันนิดหน่อยนะว่าแบบ พอเข้าปั๊บแล้วมันไม่ได้อะ ก็ต้องยื้อนิดนึงนะ ผมก็ยื้อมา สามร้อยหมุนนะฮะ สามร้อยหมุน สี่ร้อยหมุนประมาณเนี้ย ลองตีไปแล้วกัน
Full Metal Alchemist. Full Metal Alchemist.
เอ้ยชิบ โอเค ผมกลับมาต่อละมา ผมจะลองเพิ่ม bet ดูนะครับผม เมื่อกี้ผมไปเวฟเข้ามา เราลองเพิ่ม bet เป็นที่ แปดร้อยมา แปดร้อยหรือเท่าไหร่ดีวะ มันจะจ่ายเท่าไหร่ดีวะเชี่ยเดี๋ยวนะ แปดร้อย เริ่มที่แปดร้อยดีกว่ามา หนึ่งร้อยหมุน มา จริงๆแสนได้มาแสนห้านี่ก็ ควรพอได้แล้วเอาจริง แต่ว่า เออถือว่ามา เออ ถือว่ามาทดสอบให้ดูแล้วกันนะ แต่ถ้าได้มาก็ถือว่ากำไร เข้าตัวเอง เข้าผมเนี่ยแหละ อ้าว scatter โอ้ เข้าเร็วจริงๆเลยพ่อคุณ แต่ถ้าคนไม่จ่ายก็ ก็ว่าว ก็ว่าว เข้าเร็วแต่ ตัวนั้นจ่ายเท่าไหร่ สี่หมื่นเหรอ โอ้ ตัวอย่างใหญ่ ขอคน อืม เหลืออีกห้ารอบ เหลืออีกห้าหมุนครับ คน ขอคน มาสักรอบเร็ว เพราะว่าเราหมดไปเยอะมากเลยนะ เนี่ย ลดไปประมาณ เออ ตอนนี้จ่ายมา แปดพัน นะฮะ โอเค ถือว่าตัวใหญ่อยู่พอ ตัวกลางๆอยู่นะ ในเมื่อเราเบ็ด แปดร้อย นะ เราเพิ่มเบ็ดมาเป็น แปดร้อย ต้องจ่ายอย่างนี้ ไป สามหมื่น ไป อีก สามหมื่นสาม mega win ยังเป็น mega win อยู่นะ แปลว่าเยอะกว่านี้ถึงจะเป็น epic win ใช่ปะ bet แปดร้อยอ่ะ โอเค อันนี้จ่ายมาเท่าไหร่ หมื่นสอง เป็นห้าหมื่น ห้าหมื่นสาม ใช่ปะ โอเค เป็นห้าหมื่นสาม หมื่นสอง คือ big win นะฮะ โอเค ไม่ถึงคูณสองว่ะ แต่ได้มาเป็นแสนแปด จะพอก็พอนะ แต่ว่าเรา เอาต่อดีกว่า หมุนไปให้ครบ เอาให้ครบ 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 เราจะกลับมาที่แสนห้าแล้วนะฮะ เสียไปสามหมื่นนะเมื่อกี้แสนแปดแต่จริงๆควรถอนแล้วนะฮะ เราเอามาห้าหมื่นใช่ป่ะเราได้ กำไรมาแสนหนึ่งนะฮะแต่ว่าเราไป อัดแม่งเลยแบบไป อืมเกือบฟ้าเอาขายเมื่อกี้ เออ อัดให้มันคุ้มอย่างนี้ ลดมาห้าพัน โอเคแสนห้า ลดมาห้าพัน ในเบ็ดที่ หนึ่งพันบาท ตัวนั้นเอ้ยเดี๋ยวตัวนั้นจ่ายเท่าไหร่ เมื่อกี้ผมอ๋อเมื่อกี้ ผมดูผิดนะผมดูผิดผมดูผิดเฮียผมตกใจผมนึกว่าตัวจ่ายสองล้านไม่ใช่เอ้ยอันนั้นอันนั้นดิใช่ เมื่อกี้เพื่อนเห็นป่ะแบบไอตัวขวาล่างอะ ตัวปลาขวาล่างอะตัวนั้นอะสองล้านอะ โอ้โหเฮียคนมันก็ มันไม่โผล่เมื่อกี้ ได้ big win มาฮะ หมื่นเก้านะครับ หมื่นเก้าก็เราก็จะกลับไปที่แสนห้านะถ้าหมื่นเก้าได้นี้มา ได้นี้มาสองหมื่นสอง ก็จะแบบโอเคได้มาอีกหมื่นสี่นะครับผมปะ ได้หมื่นสี่ ก็จะเป็นที่แสนแปดเท่าเดิม เท่าที่เราแบบ bet แปดร้อย bet หนึ่งพันนะฮะแล้วก็เพราะฉะนั้นเราก็จะไปต่อนะ แต่ผมเสียดายตัวว่าเออ ยังไม่ทันได้พูดจบเลย scatter ไม่เข้าอีกแล้ว แต่ผมเสียดายตัวเมื่อกี้จริงตัวเมื่อกี้สองล้านเฮีย โอ้อันนี้คนมานะฮะคนมาเร็วหน่อย คนมาแบบหมุนแรกเลยแต่ว่าไม่มีปลาให้เรานะ อันนี้ก็มีคนแต่ไม่มีปลา ปกติมีคนแล้วมันจะออกระเบิดไม่ใช่เหรอ โอ้ยอันนี้สามหมื่นไม่มีคน อืมอันนี้เป็นกล่องเรียงนะครับเป็น Three of a Kind นะฮะสามช่อง โอเคอันนี้มีคนนะครับผมมาสองพัน โอเคเราหวังที่คูณสองก็ได้ เราหวังที่คูณสองก็ได้ อืม ก็ผมย้ำอีกรอบนะเกมนี้ผมแนะนำทุกคนเลยนะครับนี่ได้มาเท่าไหร่ สามหมื่นสี่นะครับผมตอนนี้เรา น่าจะแตะที่แสนเก้าแล้วนะฮะ น่าจะถึงแสนเก้าแล้วถ้าจบ มันไม่จบเพราะมันได้ถึงคูณสองนะได้มาอีกสิบ free spin นะฮะ คูณสอง โอเค ก็เกมนี้ผมก็แนะนำทุกคนเท่าไหร่หมื่นห้าโอ้ยไม่จบอีกแล้ว โอเคเกมนี้ผมแนะนำทุกคนเลยนะครับก็ผมแนะนำทุกคนในกลุ่มเลยนะเกมเนี้ย เวลาใครถามหาเกมที่แตกดีๆผมก็แนะนำเกมนี้ไปตลอดเลยนะครับเพราะมันแตกดีจริงเกมนี้เป็นเกม อ่า top five ของผมเลยดีกว่า ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถ add ไลน์มาคุยกันได้นะ มาคุยกันส่วนตัวได้นะครับ หรือว่าจะแบบมาเข้ากลุ่มก็ได้นะ มาเล่นพร้อมกันก็ได้ เพราะว่าผมมีเล่นทั้งอันอื่นด้วย แบบเสือมังกรอะไรอย่างนี้ก็มี พวกฝั่งคาสิโน โอเค อันนี้จ่ายมาอีกเท่าไหร่ หมื่นสี่ครับผมมา เราได้มาอีก เอ้ย คูณสองเป็น เออ คูณสองกลายเป็นสองหมื่นแปด เราได้มาอีกหน่วยสิบร้อย เราได้มาอีกแปดหมื่นสามว่ะ แปลว่าเราแตะสองแสนแล้วนะครับ เราจะพอแล้วนะฮะ อันนี้จ่ายมาอีก หมื่นสี่เหมือนเดิมครับผม คูณสองไปสองหมื่นแปดเหมือนเดิม เราแตกที่ แสนอีกแล้วนะฮะ แตกแสนอีกแล้ว แปลว่าตัดจบคลิปนี้เราจะมียอดที่สองแสน เจ็ดหมื่นครับผม คิดเงินไปหนึ่งทีจัดไป ไว้เจอกันนะครับ